นั่นละนั่นละจังหวะ เอาต่อเอาต่อพี่น้องเอาต่อ
เดี๋ยวมันก่อซื่อ
บ่โตมันดำๆบ่คือหู เฮ้ยยู ใส่ตะคุมตาเนาะปู้
มึงเข้าไปใกล้ฮะมันออกมาเลยนะ
โอ้ยบ่ได้ไปดอกกูเนี่ยฮะโอ้ยนี่นี่นี่บ่ดิน
กูบักใหญ่
ฮะ
ไม่ได้
ห่างมันไงไปเสร็จกูหูเดียว มันก่อนะซื่อ
กูเดียวบ่าเออมันกอหลอกมันกอหลอก
หูเดียวมันก่อแถวข้างๆซื่อ เออ ต้องเอาตัวดี
มันเอาอย่างนะ
ๆเออนะ
เบิ่งใส่มาหล่อผู้แห่งเสือแดงบ้านนี้
ย่านมันยังโตซื่อ
มันละเวะมันบินลอย
มันแบบขะห้างเสียกับมันจืดแล้วนะสิมาเลยมาเบิ่งพวกมาเบิ่งกังเว้นนั่นแหละมันสิว่า
Thousand years later.
แน่นอนเหรอวะถ้าพาคนมาเนี่ย
เบื่อแล้วเนาะก่อนเนาะกินข้าว
เบื่อแล้วกินข้าวกับปิ้งตับปิ้งไต
ตอนนี้เนาะคนกำลังงาน
ไปกินข้าวกับไล่ต่อ
เออ
ต้อง
แปด
เรื่อง เอาซิเตอร์ท้าเนาะอันนั้นพระเอก
กินข้าวกับตีนกับกับมีด
เราตังมาที่
มันนอนไปแล้ว
สิมุนจะได้วะ
เอาตังมายื่นขึ้น
บ่ถึงอยู่
ยังยังบ่ทันยืนอีกซ้
เออ อ่าพระเอกของเราก็ขาจะสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเออ
ฮะ มันออกเป็นไทย
ที่หน้าย่างไร
จะคิดอยู่
มามามาพี่น้องมาเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่
เนี่ยมันเลย หูน้อยมันออกได้
เราต้องทำให้มันชัวร์ถ้ามันชัวร์แล้วเราจะได้
มันคือห้างต่อ
เบิ่งหูน้อยเลยอยู่
หูดูน้อยมันก็มี
มันออกได้
นี่คือวิธีเอาต่อเนาะ บ่ต้องจูดกินมื้อนี้ตาเบิ่งเด้อทุกคน
มึงห่วงนะแต่บ่ห่วงโตเนาะ
บ่แล้วตัวบ่ได้แล้ว
ถ้าอยากหูต่อ
บอยแต่ก้อนมาให้เอ้ยแต่ถ้ามาจะอัดมือซอง
มีสองหูเว้ย
สองมือจะได้น้ำมันอันเดียว เอามือปิดไว้เฮ็ดอันนี้ปูอัดไว้ เราตังมา
ยังว่าเบิ่งเล่น
มันลายหูเลย
เรื่องหูนี่มกก่อน
เบิ่งเบิ่งสิอวยไปเบิ่ง บรรยากาศทางหลังเนาะ
มึงจะยืนอีกนานไหมไอ้สัตว์
ปลาโตคนถากิน เฮ้อข้าอยากจะหัวนัก
เฮ้ย
วัยรุ่นทำอะไร
ทำอุปกรณ์
ตัวนึงมัน คอยใส่บ่เป็นคอยบ้านนอก
จะย่างไม่น้ำก้นก็ได้
ฮะ เฮ็ดจะได้นี่มันคือดังแกกแกก
เฮ้ยย่างว่ามัน
กูสิมุนไปจะได้กูสิมุนจะได้
มันกดล็อกบ่แม่นอันนี้กดล็อกโหมด
เดี๋ยวโน่เฮลโน่เลยได้บัดนี้ จะได้บัดนี้
เออถอกถิ่มบ่ได้น้ำมันเด้อ เออเฮ็ดเหี่ยลงไปซ้ำ เฮ้ย จะเป็นปัญญา
ปัญญาอ่อน
ต้องพูด
เสียเบิด
เอาไฟจูดเบิ่งเอาไฟจูดเบิ่งหันใหม่วะ
อ่าห้าใหม่ยาวๆมาให้แน่เขาสิเคลียร์เอา
มันตกว่ะ
โอ้
เออมันต้องอะไรล่ะเสียเบิดน้ำมันน่ะ
อืมเสียหมดสำลีติ
บ่น้ำมันน่ะเสียเบิด
คนละว่านี่มันเนียน มาเบิ่งเอ้ามีแต่ป้ายนี่ว่า
โอ้
เดี๋ยว
หาทุกมาเปลี่ยน อาวุธอาวุธ
บ่สำลีแล้วบ่
อันนี้วะ
เสียให้เปื่อยเลย
อ่าสิว่าเบิ่งคนกินกระแลมพวกนี้เป็นพวกสโลว์สแลเนาะพวกนี้
ถ้าจอกิน
บ่หมดสะดุดสะเท
เออกักเงียงตีเงียง
อันนี้ก็คอยก็เป็นผู้หนึงแหละแต่ถ่ายรูปซื่อๆเออถ่ายวิดีโอซื่อ
เนี่ยมันหล่นใช้น้ำมันนะเช่นอะไรเช่นลม
นี่แบบอ๋อแบบ professional
ปลากระสุก
อ่าน้ำมันบอย
ปัญญาปัญญา
อย่างนี้
มาแจวเฉยเอาไปดม
มีจะมี
อย่างมันคืน
เข้าใจในไหนมันพอกัน
อืมหนาบ่งามเลยใช่ดอกไป ไปยืนไปไกลๆไปไปทำไป บอย
กำลังกำลังจังหวะ อาโตอาโตพี่น้องอาโต
ทำ
เว้นจะแรงได้ไม่ได้
เอามาเบิ่งนี่เองเนาะ โอ้ในกล่องจะแยกก็สิบุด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 
จะยื่นถ่ายวิดีโออยู่
ตากล้องอ่อนบุด
บ่แม่มันบอกเขาแม่มันบอกเขา
เฮ้ยอะไร พวกเขาก็ดันเขาเลยเดี๋ยวเจ้าบอกเขาอ่ะ
ผมขอยัดเขาแล้วแม่แม่มันแม่มันบอกเขาเมื่อแต่มันบินออกมา มันบินมามันบินเข้ามา
ผมพูดเขาแล้วผมพูดเขา
ตากล้องแล่นอ่อนบุด
ได้มือสิเขาต่อ
Twenty-four hours later.
ที่ก่อนอันนี้
ทำยังไงบ่สำเร็จเนาะ
ปฏิบัติการอ่าปฏิบัติการบ่สำเร็จ
ไปสืบต่อ
ตอนนี้ก็สิมาเริ่มปฏิบัติการใหม่วางแผนใหม่วิธีใหม่โดยการเอาใหม่สู่
วิธีใหม่แล้วนะ
หวังว่ามันคงสิรอดปลอดภัยเนาะครับเนาะ
สู้ๆอย่างเดียวเลย
ความรู้สึกขาครับ
เอ้าบ่ได้บัดนี้ไอ้ยอมกาว่ามันบ่ได้
แล้วผมก็รู้สึกบ่ดีปานใดเดี๋ยวบัดนี้รู้สึกขาสั่นๆจักหน่อย
อืมอย่าว่าจังซั่นอย่าว่าจังซั่น
เพราะว่ามันอันตรายเกินไปครับ
ให้ประหยัดกันซะ
ผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนี่ผมย้าน
ให้ประหยัดกันทำตามได้เลย
นะพี่น้องไปเบิ่งกัน วิธีเอาต่อแบบยุคสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ
ถ้าสิเป็นจะได้เนาะเป็นกัน
จากสิเป็นจะได้ไปเบิ่งผลงานของพวกเราว่าสิได้ กินหรือบ่ มื้อนี้มาไปไปเบิ่งกันเลย
เขียนให้เบิ่ง
เชียร์ go
เด็กหอ
ช่วงโควิดเนาะบ่มีเงินซื้อข้าวหาต่อหาหยังแล้วมากินกับ
บอกไปเลยว่าเด็กหอ
มากินกับเขา บ่มีเงินซื้อแนวกิน <laughs> เราจะไปเอาต่อกันครับทุกคน
เอาไม้จะได้ที่
ดูสิ ดูดิ
จะเอาไม้นี่ได้บ่
ดูดูดู
เอาสองอันไปไหน
เรามากับทีมงานทีมงาน
โอ้ยอีสิบ่หาทางเอา
นี่กับหอเฮาเนาะแบบมันก็อยู่ป่าแน่ ต่อกับมี เมี่ยมกับมี หนูหนูมีเบิด
นกจะนกสังเกิดว่านกสักตัวโคตรแดงๆทางมันแดงๆเออสองตู้พวกยามากูมาซื้อเขานะ
นกกด บ่
เออ คือจะเป็นตัวผู้กับตัวแม่นะ
หอเฮามันอยู่ป่าเนาะนกหนูมีเบิด
เออมึงสิแม่มันจะ
อาหาร จำสิกินโลด
เหมือนไปเห็นมึงวะ มันเลยสนใจ
นี่เนาะพาไปเบิ่งห้างต่อเนาะ ไปไปเบิ่งห้างต่อ
ฮะกลับไปใกล้ๆเชียว
ไปเบิ่งห้างต่อกันทุกคน ดูดูดูทุกคนดูดิ นั่นไง
ฉันมาแล้ว
โอ้โห มีคนงามเยอะเลย
มันดังใหญ่มากเลย โอ้โหพระเจ้า
แล้วว่า ลูกมันน่าจะ หลายนะทุกคนดูดิ
น่ากลัวซะเหลือเกิน
อือหือ มามาหามาเบิ่งวิธีเฮาเนาะ
ต้องหูมันจะเอานิ่มๆนะ
ว่าสิเป็นจะได้
เขายิ้มนิ่มไอ้บอย
กาเกียมนี่อาวุธอาวุธ
โอ้มันก็เกินมาแน่
อาวุธ
เอามาเอา
ทางได้ป่ะฮะ
ผมอยากเข้าไก่นะ
เวทที่ประเตกบ่
มันบ่ติดแวนติ
ทางแม่น่ะเนาะ ไปไหนเฮ้
กูบ่อยู่เสียงนะ
โอ้ยจะมาพออยู่
ความจริงอ่ะ
มันน่ามีลูกมีเมีย
ดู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 นะทุกคนดูนะ
โอ้
ดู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 
หัวก่อนเดี๋ยวก่อนหัว
วิธีเอาแบบยุคสองพันยี่สิบเอ็ดนะทุกคน วิธีเอาแบบยุคสองพันยี่สิบเอ็ด
ชูเยอะนะพูดชูไปเยอะนะพูดอยู่คนละทางกัน
ไปบ่อยไป
มันแม่มันบินมาหาแหละบอกไปชิแลนนี่
กูยิ้มเขา โอ้ยโอ้ย เฮ้ยฮัลโหล
จับกล้องก็ได้นะบอยมึง กูเบื้องก่อนค้าส่งก่อน กูก่อนค้าส่งก่อน
เอามันสิเป็นหยังผู้จะสิยาดิซะ
เสื้อนี่เสื้อนี่อะไรเสื้อนี่
บอกถามเนี่ยเป็นหยังต้องให้แลนำผู้เจ้า
เอา ที่เอาไพ่เนี่ยเอา
เออจังสิไอ้หยังจะสิเอาไผให้สั่ง
อะไรมันบ่ได้มีอย่างเลยเนี่ยยังอยู่ซ้ำเก่าอยู่เด้ ทางถือว่าผู้ใหญ่
ถือตัวเทิงกันดิ
เปลี่ยนข้างมันได้ที่
ถอยว่าถอย บ่ถือคอยนี่เบิ่งอยู่นอกนี่ <laughs> ผู้จะแลจนออมทึกบ่ยานนี่
ทางพวกกันได้ที่คนละไม้ที่
แลนตามกันพอดีเลยเด้อ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวบอกออกมากดออกมากดพอจะทางไว้
เออนี่ถ่ายนั่นแหละเจ้ามึงชอบกู
มันออกว่ามันออกมาบ่
ออกออก
ทางรถเยอะ
บ่บ่บ่จีกซื่อๆจีกจีกจีก จะหน่อยโต๊ะอีกบาทหนึงโต๊ะจะสวดตะกร้าหันออกเลยล่ะหัน
ตกใจหมดเลย
มันตื่น
จะเอารถเส้นกันเลย
ก็รถแต้นเอาเพิ่นเลยต่อ โอ้ปลาขนา อ้าว
ค่ะ มานั่งก็เลยปลาค่ะ คอยคอยก็ซื้อแล้วเรียกปลา
ไปยัง
สามสิบเจ็ดสิบแหละ
แห้งบินหวนคักบัดนี้
ที่ไปให้ทุกคนเดียว
เอาไปเลย
เอาเอา
เท่าไหร่
เออ มันที่จะซื้อ
เออ
มันบ่ลงเนาะหางมันเนาะ
สองพันเหรอ
ห้างทางในอันมีอันเฮียแล้ว
บ่ได้กินดอก
ก่อนประกอบหน่อย เอาก่อนเนาะ
เออสิยะยังฮะอยู่นี่เพื่อมันสิมาเห็นทางลีนี่
ไหวเพื่อมันเห็นแสงอะไรแบบมันสะท้อนใช่ไหม
ยังทานถึงมันได้ลายหนึ่ง
ตัวตะกลางมีอันเฮียแมันบ่พอเห็นนะ
ครูโขบลง
อืม
เออ
สู้
มันมันมอโต้นี่มันก็ได้ยินเสียงโดนอันแม่งตัวนี้อยู่เดี๋ยวเห็นบ่ต้องทางทวีตเขายืนเขาลีหันมีมาเอาก็ว่า
เจ้าเขาว่าเขาว่าจะเป็นจะได้ <laughs> ถือกระบอก
คือบ่เห็นแม่ใหญ่ปะ
อืม
ทานเทิงทานเทิง
กูได้มุม
กีฬาไอ้ก็เลยได้
เขาได้มุมแล้วก่อน
บ่เคยเห็นคนกีฬาเองว่ะ
คนไม่งาม
ก็เห็นแต่เจ้านี่แล้ว
เออจะน้อยไปร่วมพลังซองแอง เอากันเนาะ
ขนม ห่วงยังบ่ห่วงนะห่วงแต่หนาพ่อ
สู้เฮาวนเลยสิมัน มันบ่ตื่นบ่
มันตื่นไปสิจักบ่มันบ่มีหู มันมีแต่ตา
จะจะจะรู้ไม่หู
เอาของข่อยหู
อยากจะ
อยู่นำกันนี่
คันไฟนี้เลยมันแล่นเด้อ
โอ้ยอันนี้ก็ห่วงจักสิห่วงอีสัง
ตอนบ่เกี่ยวเด้อ ตอนบ่เกี่ยว
แต่ก็เกี่ยว
คนลบคนลบมันจะหมด ลบมาเปิด
แต่ต้องบ่เกี่ยว ต้องจะพาไปซื้อ
เมื่อมันตื่นน้ำห้องมาอัดมัน มีลูกบ่ล่ะคะ
ออกไป
มีบ่มี
บ่าบ่ห่างๆสิ
มันจะไป
<laughs> หยอกอะไรจะได้เอาลีดา <laughs> จะได้เล่นมาสมิวเนาะ บินมาสมิวพอดีแล้ว
ถ่ายโดดถ่ายแล้ว คอยมอง
ขอถ่ายขอถ่ายได้ดิ
เบิดเลย
เอ๊ะ
กระถ่าย
อันนี้เอาสิมาเบิ่ง ฮิปโปหรือกายกรรมเนาะ
มานำซะน่ารักกว่า
<laughs>
สัตว์ฮิปโป
เอาเอาแมวเอาแมวนำเนาะอุ้งอุ้งเนาะ
เอานะ
โอ้ยยางเขาไปเอาโลด มือกองมือกองว้าว รับตามันบ่เห็นดอก
ห้ามออกไปเห็นมัน
<laughs> อือหือ
ในส่งไฟนะ
เอาซองสกัน
ครับที่เอาไว้กูมู
โอเคหมดแล้ว
ไม่เหลืออะไรแหละ
ข้าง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 อยู่ ตู้บ่ไฮดิสโก้
ให้ให้ต่อไล่ต้าที่ถ่ายกูกูเนี่ยไล่ต้ากูเคลียร์ไล่ต้าบอลจ้างมันต่อมาก
ทำไง ทำไง
<laughs>
บินออกไปแล้วบินออกไปแล้วโอ้โห โคตรสะเทือนใจ
มันบิดไก่หัวซะหน่อยอย่างนี้
ข้าวดูหน้าโมติ้งด้วยดังขึ้นต่อนะมันมาวนเอา
ทาราไปฉีดฟิลเลอร์มา
ห่วยปลากระจับเลยได้ฮะ
โอ้ยใจนิ่งก่อนนะ
มันจะตอดแก้มไอ้เท่
ลี ถ้าลีอยู่เสา
ไปเสริมโหนกมา
อยู่ต้นไม้ มีแต่บวกคือกันแหละก็ตากองกันอยู่
โอ้มันนึกกะกีมันนึกกะกี
เอามันอยู่ในห้างน่ะ
เอาก็คงลูก ลูกใส่อยู่ใส่
ขอให้แม่มันดีอยู่ในห้าง
มีอะไรแบบกับบอกมันกับบ่ทันเป็นแม่มันยังเป็นลูกอยู่
ขอให้แม่ตัวแม่มันฮะ ก็ไปรี
แม่มันแม่มันบ่ได้อยู่ใน
จับจับอยู่ทางหลังเวลาคนไปจับกระสอบปั๊บ
<laughs> จากก็ จากก็จะแม่นดีเนาะ
มันจะเอาหางลูกกูไปกูต้องไปนำหางลูกกู ระวังงูเด้อ
อืมอันนี้ก็ปาก <laughs> เป็นแนวดีๆ
จังหวะนี้นะครับทุกคน เรียบร้อยแล้วนะ
เขียนเพิ่นอยู่บ่ อ่ะตอนนี้ห้างมันก็แตกเลยเนาะตอนนี้ เสียตายจักแม่ไปสิมืดทางทางน่ะแม่จักมันบินไป
แม่มันอยู่ในหลุมเลย
แม่มันลงหลุมหมดมันเก็บ
อ่า
แม่มันลงเก็บหลุม
เกาะคือว่า ได้เรียบร้อย
นะ ตอนนี้เฮาก็ เกือบได้กินแม่หนาซามอันนี้เลยเนาะ
มันคุ้มยากเลยของ
เนี่ยคือเรื่องเลยพี่ลูกติ่งหรือว่าในในในขันในขันครับ
กูใหญ่เมเซียเบิด คือว่าอะไรเนาะต่อเวียดมันเออนะ เอากวนมันกับนี่มันปลาดุกมัน
หืม มันจะไปปลายไปเขื่อ ลูกมันใหญ่เบิดเลยโอ้เหี้ยมันน่ะ ตัวขาวๆนี่แม่มันบ่พี่
นี่มันตอบมา
แม่นบ่ นี่นี่ตัวขาวๆนี่แม่นบ่
เรื่องไฟใช้กันจะเลย
มาขึ้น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 มา
อ้าว
ตัวขาวๆนี่แม่นบ่นี่
เออนั่นแหละ
โอ้เจ็ดแม่
มาตีขึ้นมาตีเอ้ามันบ่มีแล้วนั่นนี่ขึ้นมาโอ้โหมันบ่ตอนแล้วนั่นนี่
เออแกจะว่าคุณเรื่องอันนี้เนาะ
ขึ้นมาเอ้า
แม่นยัง
โอ้โห อ่ะ
ลูกหล่นกอง
โอ้พี่พี่พี่ โอ้โหงน้ำต่อนี่ชอบเป็นจังซี่วะ
มันจะว่าดีๆมัน ปล่อยมันปล่อยมันให้มันไปแผ่บ้านใหม่ คือบอกว่ายังแล้วอ่ะ
สงสัยมันเมาน้ำมันแต่มื้อนั้นบ่จัก
ที่ว่ามันเดิน อันนี้หิวแต่เอายังอยู่เลยหิวแต่มันคือ
ใส่เรื่องสมัยซองอ่ำนั่นวิ่ง
เอาแบบเอาแบบถึงไม่เอา แบบโจรปล้นเอาแล้วนะ ถึงว่า โอ้ยเขาไม่ต้องห่วงว่าแม่มันจะอยู่บนนี้นะแม่มันหนีบนนี้ กลางเว้นมากคือสิบ่เห็นจักตัว
เก็บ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 ดูมัน เยี่ยนี่
อ่ะซื้อกล่อง เก็บเก็บ
อ่ะเปลี่ยนกัน
เก็บมันบ่อีแล้วนะมัน
ฮะตอนนี้เขาก็เฮ็ดภารกิจสำเร็จแล้ว
ดูหางวันนี้
อืม
โอ้คือว่าบินถึงมาเสนากันเลย
One hour later.
เอาได้ยาใหม่นะ ขาเขี่ยก็ยังมันแตก <coughs> เอ้ยบ่ซื้อหอมจิงไข่มาใส่ก่อนเนาะครับกันเนาะ หอมกว่าเลย พอละ